สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รวย Channel ทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรคำนวณสองตัวล่าง แบบปักหลักที่สี่ชุดครับซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่ผมจะมา คำนวณไว้ชมกันเป็นแนวทาง สำหรับท่านผู้ชมท่านที่ ติดตามกันนะครับผม ก็จะเป็นแนวทาง งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลยนะครับ อ่าซึ่งในส่วนนี้นะครับอ่าเป็นข้อมูลที่ผมอ่า คำนวณย้อนหลังได้นะครับ อ่าซึ่งก็ไปอาจจะตรงกับผลรางวัลนะครับเลขท้ายสองตัวนะครับ อ่าที่ออกเก้าเก้านะครับ นี่ครับก็จะมีมาตรงๆนะครับ สูตรอันนี้นะครับเป็นสูตรสองตัวล่างนี่ครับ อ่า สูตรนี้ครับก็ผมจะย้อนหลังนะไว้ที่งวดนี้นะครับงวดที่ออกเจ็ดหนึ่งครับ อ่าหลักสิบล่างนะครับซึ่งจะได้สองตัวนะครับคือเจ็ดกับแปดนะครับจะถึงที่สิบล่างต่อมาครับหน่วยล่างได้หนึ่งกับสี่นะครับ ก็จะได้ทั้งหมดอ่าสี่คู่ชุดนะครับก็จะมีมาหนึ่งคู่ชุดตรงๆนี่ครับ อ่างวดแรกนะครับผลที่ออกคือเจ็ดหนึ่งครับสูตรนี้นะครับหลักสิบ ได้เจ็ดกับแปดก็เนี่ยเจ็ดเข้าที่หลักสิบนะครับ หลักหน่วยได้เจ็ดอ่าหนึ่งกับสี่ก็เข้านะครับที่เลขนี้นะครับ ก็คู่นี้ที่เข้าตรงๆนะครับ อ่าเห็นไหมครับซึ่งจะมีมาอย่างนี้ตรงๆนะครับ อ่าย้ำนะครับว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับงวดนี้ผมจะอ่าคำนวณไว้ชมกันนะครับเป็นงวดแรกนั่นครับ อันนี้จะเป็นผลคำนวณย้อนหลังที่ทำได้นะครับก็สูตรจะมีมาตรงๆนะครับอย่างนี้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องกลับนะครับ ต่อมาครับงวดที่สองนะครับอ่าหลักสิบได้หกกับเจ็ดนะครับส่วนหลักหน่วยได้สองกับห้านะครับอ่า เลขที่ออกถัดจากเจ็ดหนึ่งออกหกห้านะครับ หกห้าก็เข้าที่คู่นี้นะครับ เห็นไหมครับจะมีมาตรงๆนะครับ ถูกเป็นสองงวดครับหลักสิบนะครับนี่ครับหกมาที่หลักสิบหลักหน่วยได้สองกับห้านะครับห้ามาที่หลักหน่วยครับ เป็นคู่นี้ครับที่มาตรงๆ ต่อมาครับงวดที่สามนะครับหลักสิบได้แปดกับเก้าครับส่วนหลักหน่วยล่างได้เก้ากับสี่อ่าเก้ากับสอง ผลที่ออกคือเก้าเก้าครับ ออกเก้าเก้าก็นี่ครับ ที่ตัวนี้นะครับเพิ่มนะครับ นี่ ตรงๆเลยครับ อ่านี่เป็นผลคำนวณที่อ่าย้อนหลังได้นะครับตรงๆเลยนะครับ จะมีมาอย่างนี้นะครับ อย่างทีนี้ท่านผู้ชมอ่าลองคำนวณย้อนหลังดูกันครับเริ่มกันที่งวดนี้นะครับ ได้เจ็ดหนึ่งจริงไหมนะครับ อ่าเรามา คำนวณเทียบดูกันครับ เริ่มเลยครับที่หลักสิบนะครับ อ่าวิธีคำนวณสูตรหลักสิบล่างนะครับ ที่ได้สองตัวคือเจ็ดกับแปดนะครับ ใช้ตำแหน่งหลัก หมื่นบนหลัก หน่วยบนนะครับหลัก สิบล่างหลักหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่ครับ แปดบวกด้วยเจ็ดครับเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกด้วยเก้านะครับอ่าเป็นยี่สิบสี่บวกด้วยเก้านะครับ เป็นอ่า สามสิบสามบวกด้วยสี่คงที่เป็นสามสิบเจ็ดนับเพิ่มไปหนึ่งเป็นแปดอันนี้คือหลักสิบล่างที่ได้นะครับอ่าเห็นไหมครับจะตรงตามที่ย้อนหลังได้นะครับเจ็ดกับแปดอยู่ที่หลักสิบต่อมาดูหลักหน่วยครับหนึ่งกับสี่มายังไง อ่า วิธีคำนวณสูตรหลักหน่วยครับใช้หลักหมื่นบวกกันสามครั้งนะครับ บวกด้วยหลักร้อยบนหลักสิบบนหน่วยบนหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยสองคงที่ครับ สี่บวกด้วยเก้าเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกด้วยเจ็ดครับเท่ายี่สิบ ยี่สิบบวกด้วยเก้านะยี่สิบเก้าบวกด้วยสองคงที่เป็นสามสิบเอ็ดครับได้ตัวแรกคือหนึ่งถูกไหมครับนับเพิ่มไปสามแต้มนะครับเป็นสี่ อ่าฉะนั้นจะได้ที่สี่คู่นี้ครับคือคู่เจ็ดหนึ่ง นะครับเจ็ดสี่นะครับแปดหนึ่ง แล้วก็แปดสี่ครับ ผลที่ออกนะครับถัดจากเก้าเก้านะครับ มาที่ตัวนี้นะครับเจ็ดหนึ่งครับ สิบล่างนะครับนี่ครับเจ็ดมาที่หลักสิบหน่วยล่างนะครับหนึ่งมาที่หลักหน่วยครับ นี่ ก็คู่นี้ที่เข้านะครับ อันนี้นะครับคำนวณย้อนหลังนะครับก็จะมีมาอย่างนี้ตรงๆนะครับ สี่ชุดนี้นะครับ มาดูครับงวดที่สองนะครับได้หกกับห้านะครับจริงไหมอ่า มาดูหลักสิบครับได้หกเจ็ดนะครับ จริงไหมนะครับที่ย้อนหลังไว้นะครับ วิธีคำนวณสูตรหลักสิบใช้หลักหมื่นหลักหน่วยบนหลักสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็บริสี่คงที่ครับ แปดบวกด้วยหกครับเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกด้วยเจ็ดครับเป็นยี่สิบเอ็ดบวกด้วยหนึ่งยี่สิบสองบวกด้วยสี่คงที่ยี่สิบหก นับเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเจ็ดครับอันนี้หลักสิบล่างที่ได้นะครับคือหกกับเจ็ดนั่นเองครับ ต่อมาครับหน่วยล่างที่ผมย้อนหลังได้คือสอง สองกับห้านะครับจริงไหมอ่า ใช้ตำหลักหมื่นบวกกันสามครั้ง หลักร้อยบนหนึ่งครั้งสิบบนหนึ่งครั้งหน่วยบนหนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยสองคงที่ครับสี่บวกด้วยเก้าครับเท่ากับสิบสามบวกด้วยหกเป็นสิบเก้าบวกด้วยหนึ่งยี่สิบบวกด้วยสองยี่สิบสองนับเพิ่มไปสามแต้มก็เป็นห้าถูกไหมครับ อ่าฉะนั้นจะได้คู่ชุดนะครับที่สี่ชุดครับนั่นคือหกสอง หกห้า เจ็ดสอง เจ็ดห้าครับ คู่ที่มาคือคู่นี้นะครับ หกห้านะครับเลขที่ออกจากเจ็ด เจ็ดหนึ่งออกหกห้าครับ หลักสิบล่างนะครับได้หกกับเจ็ดก็เข้าที่ตัวนี้นะครับหน่วยล่างได้สองกับห้านะครับนี่ครับห้ามาที่หลักหน่วยครับ อ่าซึ่งจะมีมาตรงๆอย่างนี้ครับ ก็ถูกเป็นสองงวดครับต่อมาครับ งวดที่สามนะครับ ได้เก้าเก้าจริงไหมนะครับที่ย้อนหลังไว้นะครับ อ่านี่จะเป็นผลคำนวณย้อนหลังนะครับสี่ชุดนี้นะครับจะมีมาตรงๆนะครับหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวจะเข้านะครับนี่ ย้ำนะครับว่าเป็นสูตรใหม่นะครับสามงวดที่ผ่านมานะครับสูตรจะเข้าอย่างนี้ครับอย่างนี้ตรงๆเลยนะครับ อ่าเรามา คำนวณดูกันครับเริ่มที่หลักสิบนะครับใช้หลัก หมื่นหรือหลักหน่วยบนนะครับหลักสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็บริสิ่งที่ครับแปดบวกด้วยเก้าอ่าสี่บวกด้วยเก้าครับเท่ากับสิบสามสิบสามบวกด้วยหกเป็นสิบเก้าบวกด้วยห้านะครับอ่าเป็นยี่สิบสี่บวกด้วยสี่ของที่ยี่สิบแปดนะเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มเป็นเก้าอันนี้คือหลักสิบล่างที่ได้นะครับคือแปดกับเก้านี่ครับ ต่อมาดูหน่วยล่างครับที่ย้อนหลังไว้ได้เก้ากับสองจริงไหม อ่าใช้หลักหมื่นบวกกันสามครั้งนะครับ หลักร้อยบนหนึ่งครั้งสิบบนหนึ่งครั้งหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับ หน่วยล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บริสิบของที่บริสองของที่ครับสองบริหนึ่งเท่ากับสามสามบริเก้านะครับเท่าสิบสองสิบสองบวกด้วยห้านะครับสิบเจ็ดบวกด้วยสองนี่สิบเก้านับเพิ่มไปสามแต้มก็เป็นสองนะครับ คู่ชุดที่จะได้คือแปดเก้าครับ แปดเก้า แปดสอง เก้าเก้า เก้าสองนะครับ ผลที่ออกคือเก้าเก้านะครับ นี่ครับ ก็จะมีมาตรงๆนะครับ อ่า เป็นสูตรใหม่นะครับซึ่งวันนี้ผมจะมา คำนวณไว้ชมกันเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับสูตรสองตัวล่างนะครับแบบนี้นะครับสี่ชุดนะครับก็เป็นสูตรเดินดีสูตรที่น่าลุ้นนะครับเอาละครับมาดูกันครับสำหรับงวดนี้นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับจะเป็นเลข ตัวไหนนะครับที่ จะได้จากสูตรนี้นะครับมาดูกันนะครับ ก็ส่วนตัวผมก็ยังมั่นใจในสูตรคำนวณนะครับ อ่าเรามานะครับหาหลักสิบดูกันครับสิบล่างงวดนี้จะเป็นเลขตัวไหนนะครับจากสูตรนะครับ ใช้หลักหมื่นหรือหลักหน่วยบนนะครับหลักสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็บริสี่ของที่ครับ สามบวกด้วยสามเท่ากับหกหกบวกด้วยเก้าครับเท่าสิบห้าสิบห้าบวกด้วยเก้านะครับอ่ามียี่สิบสี่บวกด้วยสี่ของที่มียี่สิบแปดนะ ได้แปดเก้าตัวเดิมครับหลักสิบล่างงวดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาได้แปดเก้านะครับออกเก้าเก้าครับงวดนี้แปดเก้านะครับ จะเดินต่อไหมต่อมาดูหลักหน่วยล่างครับจะเป็นเลขตัวไหนก็ลองใช้ตามหลักหมื่นบวกกันสามครั้ง ร้อยบนหนึ่งครั้งสิบบนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง อ่าหน่วยบนหนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยสองที่ครับ เก้าบวกด้วยเก้าเท่าสิบแปดสิบแปดบวกด้วยสามนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกด้วยเก้านะครับ อ่าเป็นสามสิบบวกด้วยสองที่เป็นสามสิบสองฉะนั้นวันนี้นะครับหน่วยล่างที่ได้ตัวแรกคือสองนะเพิ่มเป็นสามได้เป็นห้านะครับ ก็อ่าจับคู่กันเลยครับซึ่งจะได้คู่ อ่าคู่เด่นครับก็จะมีอ่าแปดสอง แปดห้า เก้าสองเก้าห้าครับ ได้แล้วนะครับ คู่เด่นสองตัวล่างวันนี้ก็จะมีอยู่สี่คู่นี้นะครับ ท่านผู้ชมลองพิจารณากันดูนะครับ สูตรจะเดินต่ออีกไหมนะครับ ถ้าในนี้ตรงกับเลขที่ชอบแคปไว้เลยนะครับ ย้ำนะครับว่างวดนี้ผมลงไว้ชมกันนะครับเป็นงวดแรกนะครับ อ่าซึ่งสามงวดที่ผ่านมานะครับก็จะมีมาอย่างนี้ตรงๆเลยนะครับ อ่าลองดูนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ สูตรสองตัวล่างตรงนะครับสี่ชุดครับ งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ อ่าทีนี้ถ้าเรามาเทียบกับสูตร เด่นล่างระยะยาวนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ งวดที่แล้วได้แปดเก้าศูนย์ห้านะครับ วันนี้นะครับเป็นงวดที่ยี่สิบครับ ได้ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดครับ แต่ถ้าเรามาเทียบกับสูตรนะครับ ปักหลักนะครับสี่ชุดนี้นะครับ ถ้าเราจะมาตัดคู่เด่นนะครับจากสูตรเด่นล่างนะครับระยะยาวนี้ ก็จะเด่นอยู่ที่สองคู่ครับ นั่นคือคู่ แปดสองกับเก้าสองนั่นครับ จะเด่นที่สองคู่นี้นะครับ ชนกับสูตรเด่นล่างระยะยาวนั่นครับก็จะเหลือแค่นี้ครับ ถ้าเรานะนำสูตรเด่นล่างมาตัดครับจะเหลือแค่นี้ สองคู่นี้นะครับ แปดสองกับเก้าสองครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนเด่นล่างตัวเดียวงวดนี้นะครับอ่า ได้เลขสองนะครับเด่นล่างงวดนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ ก็เป็นสูตรเดินดีนะครับ เด่นล่างตัวเดียวนะครับ อ่างวดนี้ได้สองงวดที่แล้วได้เก้านะครับ ออกเก้าเก้านะครับ ถ้าเรามาเทียบกับสูตรนี้ก็ชนกันที่เลขนี้เลขสอง นะครับก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ถ้าเรานำเลขวิ่งตัวเดียวสูตรนี้มาตัดนะครับ จะเหลือที่สองคู่นี้ อ่ะส่วนสูตรครบล่างนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลงไว้ชมกันเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ สูตรครบล่างนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับเข้าอีกแล้วนะครับครบล่างงวดนี้นะครับ ติดที่เลขเก้านะครับออกเก้าเก้าอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวจะมาลงไว้ชมกันนะครับ อ่ะโอเคครับและนี่ก็คือสูตรคำนวณสองตัวล่างนะครับ ที่สี่ชุดครับอ่างวดนี้ผมอ่า ลงไว้ชมกันนะครับเป็นงวดแรกนะครับอ่าถ้าถูกใจแคปไว้เลยนะครับอ่าสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ